รถ SUV คันนี้นะครับต้องบอกว่าขนาดมิติตัวรถนั้นเนี่ยมีความใกล้เคียงกับ Honda ซี อาร์ วี มากๆเลยทีเดียวนะฮะโดยเฉพาะความยาวของฐานล้อนั้นเนี่ยยาวกว่า Honda ซี อาร์ วี เสียอีกนะครับแต่ว่าราคาค่าตัวนั้นเนี่ยถูกกว่า Honda ซี อาร์ วี หลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะฮะ โดยทางด้านของ SAIC GM WULING นะครับได้เปิดตัว WULING Starlight ห้าหกศูนย์ SUV คันใหม่มาแล้วนะครับในประเทศจีนนั่นเองซึ่ง SUV คันนี้นะฮะมีอยู่ สาม ขุมพลังให้คุณเลือกด้วยกันนะครับได้แก่เครื่องยนต์สันดาป PHEV แล้วก็ BEV นั่นเองนะฮะ ในส่วนของเครื่องยนต์สันดาปนะครับจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะครับให้กำลังอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้านะแล้วก็แรงบิดนั้นเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตรนะฮะแต่ว่าเขาจะมีให้คุณเลือกด้วยครับว่าคุณอยากจะเลือกเป็นแบบเกียร์ ซี วี ที หรือว่าจะเลือกเป็นแบบเกียร์ธรรมดา หก สปีดก็เลือกได้ แน่นอนฮะใครที่ไม่ชอบเกียร์ ซี วี ที นะครับอยากจะเลือกเป็นแบบว่าเกียร์ธรรมดาอยากจะสนุกกับอาการแบบดิบๆอาการลากรอบอะไรประมาณนี้เนี่ยคุณเลือกเกียร์ธรรมดาก็ไม่ผิดหวังเช่นกันนะครับ แต่ในส่วนของรุ่น PHEV หรือว่า Plug-in Hybrid ฮะก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเหมือนกันนะครับหนึ่งร้อยห้า แรงม้านะครับแล้วก็จะทำงานควบคู่ไปกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ติดอยู่ทางด้านหน้าของตัวรถนะฮะซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้านั้นเนี่ยให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า ข้อสำคัญครับในเรื่องของ PHEV คันนี้เนี่ยคุณสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆได้ระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี นั่นเองนะฮะ และที่สำคัญครับถ้าเกิดคุณนั้นเนี่ยมีน้ำมันเต็มถังนะครับแล้วก็มีไฟเต็มในแบตเตอรี่นั้นเนี่ยมันจะทำงาน combine ร่วมกันฮะให้คุณสามารถวิ่งรวมๆแล้วได้ระยะทางประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรตาม ดับเบิลยู แอล ที พี อีกต่างหากนั่นเองนะฮะต้องเรียกได้ว่าครับในรุ่นของ PHEV นั้นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะครับ สมมติว่าตัวคุณเองนั้นเนี่ยนะฮะเดินทางจากบ้านไปที่ทำงาน ห้าสิบ กิโลกับอีก ห้าสิบ กิโลก็เป็น หนึ่งร้อย กิโล ในรุ่นของ PHEV นั้นเนี่ยคุณอาจจะใช้แบบว่าไฟฟ้าล้วนๆก็ได้นะฮะกลับถึงบ้านก็ยังมีให้เหลือไฟฟ้าล้วนๆวิ่งได้อีก ยี่สิบห้า กิโลโดยที่คุณไม่ต้องใช้น้ำมันเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะสำหรับรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นฮะที่ออกมาตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะสลับใช้เป็นน้ำมันบ้างหรือว่าใช้เป็นไฟฟ้าบ้างอะไรประมาณนี้นั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งรุ่นฮะก็คือรุ่น BEV หรือว่าไฟฟ้าล้วนๆครับก็จะมีมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แรงม้านะฮะแรงบิดอยู่ที่ สองร้อย นิวตันเมตรส่วนขนาดแบตเตอรี่นะครับมีให้เลือกอยู่ สอง ขนาดด้วยกันนะฮะแบตเตอรี่นั้นเป็นแบบ แอล เอฟ พี นะเริ่มต้นที่ ห้าสิบสี่จุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงครับแล้วก็ ห้าสิบหกจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง ส่วนระยะทางที่วิ่งได้ครับก็ตามตัวเลือกแบตเตอรี่เลยฮะเริ่มต้นที่ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรไปจนถึง ห้าร้อย กิโลเมตรตาม ซี แอล ที ซี นั่นเองนะครับ ที่สำคัญครับในรุ่นของ BEV เนี่ยสามารถรองรับการชาร์จเป็นแบบ สอง ซี นะฮะซึ่งเขาบอกว่าชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยใช้เวลาใน ยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็คุณเนี่ยชาร์จไปประมาณสัก สิบห้า นาทีนั้นเนี่ยรถสามารถวิ่งได้ไกล สองร้อย กิโลเมตรนี่เป็นข้อมูลของทางด้านWULINGนะฮะที่มีการเปิดเผยออกมานั่นเองนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้า WULING Starlight ห้าหกศูนย์ คันนี้เนี่ยจะมีให้เลือกอยู่ สี่ รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะการตกแต่งอะไรต่างๆนั้นเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะ ทั้งข้างนอกแล้วก็ภายในของตัวรถด้วยนะครับ ภายในนั้นเนี่ยก็จะมีหน้าจอกลางขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Link โอ เอส นะฮะ ที่รองรับการเชื่อมต่อ HiCar และก็ CarLink ด้วยนะครับ และในส่วนของคอนโซลกลางนะครับก็จะมีปุ่มกดใช้งานมาให้คุณด้วย ซึ่งแน่นอนมันสะดวกสบายมากๆเลยนะฮะ ดีกว่าคุณนั้นเนี่ยต้องไปปรับที่หน้าจอถูกไหม อันนี้เนี่ยมีปุ่มกดมาให้ก็ถือว่าใช้งานได้แบบสะดวกสบายแล้วก็ดีด้วยนะสำหรับปุ่มกดนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายมาให้อีกนะฮะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำมาด้วยสำหรับภายในคร่าวๆประมาณนี้นั่นเองนะครับ ส่วนการดีไซน์ของตัวรถฮะแน่นอนก็จะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละรุ่นนั่นเองนะครับ ซึ่งในรุ่นของเครื่องยนต์สันดาปแล้วก็ในรุ่นของ PHEV นั้นเนี่ยกระจังด้านหน้าก็จะมีช่องมาให้นะครับ ก็จะเหมือนกันสองรุ่นนี้ ส่วนในรุ่นของ BEV นั้นเนี่ยกระจังด้านหน้าก็จะเป็นแบบปิดทึบนั่นเองนะฮะ ส่วนขนาดมิติตัวรถนะครับ แน่นอนฮะถ้าเกิดเราไปเทียบมิติตัวรถครับกับคู่แข่งนะ ไม่ว่าจะเป็น บี วาย ดี Atto สาม จี เอ ซี Aion Y Plus นะฮะ หรือแม้แต่ เอ็ม จี แซด เอส อี วี นั้นเนี่ยต้องบอกว่านะฮะความยาวของ WULING Starlight ห้าหกศูนย์ คันนี้เนี่ยยาวกว่าทุกคันเลยนะครับ แต่ว่าความกว้างนั้นเนี่ยอาจจะเป็นรอง บี วาย ดี Atto สาม อยู่หน่อยหนึ่งนะฮะ แล้วก็ความสูงของตัวรถนั้นเนี่ยสูงกว่าใครทั้งหมดเลยนะที่กล่าวมานะครับ รวมถึงระยะฐานล้อด้วยนะฮะ ความยาวของฐานล้อนั้นเนี่ยก็ยาวกว่าใครเลยทั้งหมดที่กล่าวมานั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไปเทียบมิติขนาดตัวรถนะฮะกับ Honda ซี อาร์ วี นั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่า Honda ซี อาร์ วี นั้นเนี่ยใน Gen หก นะมีระยะฐานล้อยาวอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตรนะ แต่ว่า WULING Starlight คันนี้มีระยะฐานล้อยาวอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสิบ มิลลิเมตร โอ้โห ยาวกว่า ซี อาร์ วี เยอะมากๆเลยนะต้องบอกว่าแน่นอนทำให้ผู้โดยสารนะแถวสองนั้นเนี่ยมีที่วางขาหรือว่ายืดขาได้แบบสบายๆเลยนะ เพราะว่ามันยาวจริงๆ ยาวกว่า ซี อาร์ วี Gen หก ซะอีกนะครับ ในส่วนของมิติตัวรถนะครับก็จะมีความยาว สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตรนะฮะ แล้วก็มีความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความสูงนั้นเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร แล้วก็ระยะฐานล้อ สองพันแปดร้อยสิบ มิลลิเมตร อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ต้องเรียกได้ว่าครับพิกัด sizing ของ WULING Starlight ห้าหกศูนย์ SUV คันนี้เนี่ยมันไปใกล้เคียงกับ Honda ซี อาร์ วี มากๆเลยนะที่เป็น SUV ขนาดไซส์ใหญ่ขึ้นไปนั่นเองนะฮะ ก็ต้องรอดูของจริงนะว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าในประเทศไทยนั้นเนี่ยจะเอาเข้ามาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเร็วๆนี้แล้วนะฮะทางด้านของ WULING ไทยแลนด์ก็จะมีการเปิดตัวรถ เอ็ม พี วี นะครับ WULING Starlight อี วี นั่นเองนะแหมชื่อมันไปคล้องจองฮะกับไอ้เจ้า ห้าหกศูนย์ คันนี้ซะเหลือเกินนะฮะ ส่วนในเรื่องของอรรถประโยชน์ใช้สอยภายในนะฮะสำหรับไอ้เจ้า Starlight ห้าหกศูนย์ SUV คันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหน่าจะดูแล้วตามรูปนี้นะภายในก็คงจะแบบว่าโปร่งๆฮะกว้างๆดีเหมือนกันแล้วก็เบาะนั้นเนี่ยสามารถที่จะพับได้ด้วยนะครับก็แน่นอนแหละสามารถให้คุณนั้นเนี่ยออกไปแคมปิ้งได้เลยนะฮะสำหรับรถคันนี้เบาะก็ พับแบนราบได้สนิทด้วย ให้คุณนั้นเนี่ยนอนในรถได้ด้วยเหมือนกัน ส่วนในเรื่องของ PHEV แน่นอนฮะอย่างที่บอกไปตอนต้นมันก็สามารถวิ่งได้ระยะทางรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรก็ถือว่าตอบโจทย์นะกับคนที่แบบว่าชอบเดินทางไกลนะครับแล้วก็แบบว่า ไม่ต้องเป็นกังวลนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดใช้ อี วี แล้วฉันจะออกนอกเส้นทางอย่างเงี้ยต้องมานั่งกังวลหาที่ชงที่ชาร์จไม่ต้องเลยนะฮะเพราะว่า PHEV คันนี้วิ่งไฟล้วนก็ได้หรือว่าวิ่งเป็นน้ำมันก็ได้นั่นเองครับก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะฮะสำหรับในเรื่องของคนที่ชอบเดินทางไกลส่วนใครที่ชอบในแบบว่าเป็นรถ อี วี อะไรประมาณนี้เนี่ยแน่นอนมันก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะกับการชาร์จแบบ สอง ซี นั่นเองนะเพราะก็ถือว่า ดูๆแล้วก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยภายในประมาณสัก ยี่สิบ นาทีแล้วก็ชาร์จไปประมาณสัก สิบห้า นาทีสามารถมีระยะทางวิ่งได้ สองร้อย กิโลเมตรก็ทำให้คุณนั้นเนี่ยสะดวกสบายไม่หงุดหงิดไม่อึดอัดกับการชาร์จอีกต่อไปเหมือนกันฮะอืม และในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถนะครับจะมีความจุอยู่ที่ประมาณสัก สามร้อยยี่สิบ ลิตรนั่นเองนะฮะแต่เมื่อคุณนั้นเนี่ยพับเบาะลงไปแล้วนะครับจะมีความจุถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ลิตรเลยทีเดียว ถือว่าเป็นรถ SUV อีกหนึ่งคันนะฮะที่ดูน่าสนใจมากๆเลยเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะกลุ่มพลังที่มีให้เลือกอยู่สามกลุ่มพลังด้วยกันฮะแล้วก็ พื้นที่อรรถประโยชน์ใช้สอยภายในเนี่ยดูทรงของตัวรถแล้วเนี่ยก็น่าจะรู้นะฮะว่าพื้นที่ภายในนั้นเนี่ยน่าจะโปร่งโล่งแล้วก็กว้างพอสมควรเลยนะครับสำหรับไอ้เจ้า WULING Starlight ห้าหกศูนย์ SUV คันนี้ ส่วนราคาเริ่มต้นนะครับสำหรับรถ SUV คันนี้ในประเทศจีนนั้นเนี่ยสำหรับเครื่องยนต์สันดาปจะเริ่มต้นที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทไปจนถึง ห้าแสนห้าหมื่น บาทและในรุ่นของ PHEV แล้วก็ BEV นั้นเนี่ยจะเริ่มต้นที่ หกแสนห้าหมื่น บาทไปจนถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนั่นเองนะเน้นนะฮะว่านี่คือในราคาประเทศจีนนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนถ้าเกิด WULING ไทยแลนด์เนี่ยเอามาทำตลาดฮะราคาก็จะขึ้นไปกว่านี้แน่นอนฮะแต่ผมขอเดาอยู่อย่างนึงนะครับว่าเร็วๆนี้เนี่ยที่ WULING ไทยแลนด์จะมีการเปิดตัวรถ เอ็ม พี วี Starlight EV นะครับผมคิดว่าราคาก็น่าจะประมาณนี้แหละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทขึ้นไปนั่นเองนะฮะแต่ไม่รู้ว่าขึ้นไปถึงเท่าไหร่นั่นเองนะครับอืมอันนี้ก็ต้องรอดูนะในการเปิดตัวของไอ้เจ้า เอ็ม พี วี คันนี้ในประเทศไทย ส่วนเจ้ารถ SUV Starlight ห้าหกศูนย์ คันนี้จะมีโอกาสเข้ามาขายในประเทศไทยเราไหมก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่านะฮะไอ้เจ้ารถ เอ็ม พี วี Starlight EV นั้นเนี่ยที่กำลังจะเปิดขายในบ้านเรานั้นเนี่ยขายได้ดีนะฮะก็ไม่แน่เหมือนกันนะที่ทาง WULING เองนั้นเนี่ยอาจจะมีการนำเข้ามาขายอยู่เหมือนกันฮะเพราะได้ยินข่าวว่าทาง WULING บริษัทแม่ก็จะมาทำตลาดเองแล้วด้วยเหมือนกันนะฮะในประเทศไทยเราเองนะครับ นี่คือข่าวทั้งหมดนะฮะของทางด้าน WULING Starlight ห้าหกศูนย์ SUV คันใหม่ของทางด้าน WULING นั่นเองนะครับซึ่งไอ้เจ้าคันนี้เราก็เคยนำเสนอคลิปไปแล้วนั่นเองนะฮะโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ